มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่ ไม่รู้ว่าถ้าเผื่อเป็นเราเราจะทำอย่างนี้ไหม
อืม
คือแสดงโชว์พาว คือคนเรานี่ชอบชอบอวดนะ
อืม
อ่า บางคนนี่ก็อวด อ่า ฐานะตำแหน่งอวดว่าไปท่องเที่ยวดื่มอาหารไฮโซไปเที่ยวต่างๆก็โพสต์โชว์แม้แต่อาหารจีนจะกินอะไรก็ยัง
น่า น่ะ
ยังไม่ได้กินเลยโพสต์โชว์ไว้ก่อน ให้รู้ว่ากินอะไรบ้างนะครับ
ครับ
นี่คนชอบอวดครับ
ครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
บางคน เอ่อบางคนก็อวดความยากจนตัวเองความเป็นอยู่อย่างไรยากจนขนาดไหนน่าสงสารขนาดไหนพ่อแม่ลำบากเจ็บป่วยอย่างไรก็อวดความเจ็บป่วยของพ่อแม่ก็มีครับผม
อืม
<laughs> บางคนก็ชอบอวด <laughs> ญาติพี่น้อง
คนชอบอวดนี่นะ
<laughs> คนชอบอวดพ่อแม่เสียชีวิตก็อวดเขาว่าพ่อแม่ตายแล้วแบบนี้ครับเอามาพูดมาอวดกันทีนี้ครับผม <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก
เออ เอา เออ ครับ
เหมือนเรื่องต่อไปนี้ก็เป็นคนชอบอวดอีกเหมือนกันครับแต่ถามว่ามันน่าอวดตรงไหนลองดูนะฮะอ่านะ
แน่ เออนะนะครับ
อ่ามันน่าอวดตรงไหนครับ
ครับเอาไปดูรายละเอียดนะครับข่าวนี้จากทาง Manager ออนไลน์นะครับเขาบอกว่าน่าอวดตรงไหนนะครับแม่เห็นลูกจองลูกจองต่อใบขับขี่นานหลายเดือนทนไม่ไหวนะครับแม่โทรลัดคิวให้เสร็จภายในสิบนาทีนะนะครับก็เป็นซะอย่างนี้นะครับ เพจนะครับเพจ Rescue Moto Punk นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับแชร์พฤติกรรมรายหนึ่งแม่รายแม่รายหนึ่งนะครับเฟซโพสต์เฟซบุ๊กสงสารลูกชายนะครับหลังจองต่อใบขับขี่ แบบออนไลน์นะครับต้องรอนานถึง สองถึงสาม เดือนนะครับแม่อดสงสารไม่ไหวนะครับโทรลัดคิวให้เสร็จภายในสิบนาทีนะครับชาวเน็ตแห่ประนามพ่อแม่รังแกฉันอ้าวเป็นงั้นไปนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อสิบแปดตุลาคมนะครับเพจดังกล่าวนี้แหละนะครับได้โพสต์ Facebook อ่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับโดยแชร์พฤติกรรมของคุณแม่รายหนึ่งนะครับโพสต์แชร์เรื่องราวที่ลูกชายของตนนะครับมาเล่าให้ฟังว่ากดจองต่อใบ ใบอายุใบขับขี่แบบออนไลน์นะครับปรากฏว่า หลายที่ในที่จังหวัดระยองเต็มไปหมดแล้วนะครับต้องรอคิวนาน สองถึงสาม เดือนนะครับคุณแม่นี่เห็นไม่ไหวนะครับพยายามอของลูกแล้วสงสารนะครับจึงโทรลัดคิวให้ลูกชายนะครับโดยในโพสต์ของแม่รายนี้ระบุนะครับว่า เมื่อวานลูกชายมาบอกแม่ครับใบขับขี่หมดอายุจะจองออนไลน์ หมดอายุจองออนไลน์เต็ม สองถึงสาม เดือนนะครับลูกเช็คไปที่ ไปที่แก ก็ลงเต็มนะครับไปที่แกลงเขาให้ไปที่แกลงก็เต็มไหนๆก็เต็มนะครับเห็นความพยายามของลูกแล้วสงสารอยากฝึกให้ลูกทำอะไรเองดิ้นรนเองนะครับแม่แม่จินะครับไม่อยากอ่าก็คือคำพูดของแม่นะครับแม่จิไม่อยากโตแล้วนะครับสุดท้ายแม่ใจอ่อนด้วยรักลูก จัดการยกหูโทรศัพท์นะครับ เช้านี้ลูกได้ทำเสร็จภายใน สิบ นาทีนะครับ ลูกบ่นแม่แม่เลือกเสื้อให้หนู ให้หนูใส่เสื้อดำนะครับ หนูไม่หล่อเลยนะครับ อันเก่าหล่อกว่าแม่ผิดนะครับ บัตรลูกไม่หล่อไปอีก ห้า ปีนะครับ แม่ว่าอันไหนหล่อกว่ากัน ก็คือเป็นคำพูดที่เขาแม่พูดกับลูกเขานะครับ ซึ่งทางเพจระบุสั้นๆนะครับว่าเอารางวัลแม่ดีเด่นประจำปีไปเลยครับนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความวิพากษ์วิจารณ์แม่รายนี้เป็นจำนวนมากนะครับ อย่างเช่น พ่อแม่รังแกฉันน่าอวดตรงไหน รักใครรักใครก็ให้ถูกทางนะนะครับ คุณนะคะคุณแม่นะครับทำผิดแล้วภูมิใจ ลูกก็ได้อ่าลูกก็ได้แม่แหละนะครับ จะจะบอกให้คุณแม่ดีเด่น แม่เส้นใหญ่ก็คือคำพูดที่เขาโพสต์ในในโซเชียลนะครับ ซึ่งก็หลายข้อความทีเดียวนะครับ ก็เป็นประเด็นที่แม่อยากจะช่วยลูกนะครับ หลายคนก็มองเป็นคนละคนละอย่างกันนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่ดูแล้วก็ไม่น่าเหมาะสม คือไม่น่าที่จะมาอวดนะฮะอวดแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขามันตับมัน
อือฮึ ครับ
มันปอดที่นี้ครับผมมันน่าอวดตรงไหนนะครับผม
อืม อยาก ก็คืออยากจะช่วยลูกนะครับ
อ่าแสดงว่าโชว์ภาวะตัวเองแน่
อะฮะ
สามารถแก้ปัญหาลูกได้ ต่อให้มันเต็มยังไงแม่ก็จัดการได้ภายในเวลาเพียงแค่สิบนาที
ครับแม่จัดการให้ได้
ให้รู้ซะว่าไผเป็นไผอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืมนั่นครับ
มาอีกเรื่องหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องแม่ชอบอวดทีนี้ครับ คนนี้ก็ชอบอวดเหมือนกันทีนี้ครับ
อวดเรื่องอะไรเหรอครับ?
อวดเรื่องไม่ดีของตัวเองทีนี้ครับผม
โอ้โฮ
คือคิดว่าตัวเองเก่งตัวตัวเองแน่นะครับ
เออนะ
คือบอกว่าตัวเองนี่คือโดนบัตรเครดิต บัตร
มีคน hack บัตรเครดิต
คนละครึ่งนี้
อือ
มีบัตรคนละครึ่งนี้ครับ บอกว่าตัวเองไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อสินค้าแต่ว่าโดนแฮ็กครับ
อืม อืม
จ่ายเงินออกไปครับ ปรากฏว่าเขาตรวจสอบท่านนั่นแหละไปซื้อของนะครับผม <laughs> นี่อันนี้แปลงภาษาแล้วนะ คือแปลงภาษาแล้วนะครับ
เออ
คือพยายามอวดว่าตัวเองนี่เป็นคนซื่อนะครับ อาจู่ๆทำไมบัตรของตัวเองนี่โดนหักเงินไปนะครับ
อืม มีคนไปใช้ล่ะอืม
มีคนโดนแฮ็กซะแล้วนะครับ
อือฮึ
เขาก็มีการแจ้งนะฮะ เขามีการตรวจสอบเอาว่าจริงๆแล้วตัวเองไปซื้อของเองครับ โอ
แสดงว่าซื้อเองลืมเอง
้ย ไม่นะ คือจงใจอยากจะนะฮะจงใจแบบนี้ครับ
จงใจใช่ไหม? เออ นะ
คือคนเรานี่มันมีหลายประเภทนะ คนเรานี่
อืม
หลายประเภทนะครับพบหนุ่มรายหนึ่งครับ โวยวายว่าบัญชีกรุงไทยมีแต่ เอ ที เอ็ม ไม่เคยซื้อของโดนหักสองยอดครับ พบ e-slip ระบุว่าเอกชัย Distribution ครับ ปรากฏว่าผู้จัดการสาขากรุงไทยแจ้งเช็คกล้องแล้วซื้อของที่ Lotus Express ครับ ตั้งแต่เบียร์เอ่ยขนมปังเอ่ยแม่งเอ้ยมันครับผม อันนี้เขาไม่ได้พูดนะ ผมพูดเองนะ ครับ ซื้อแล้วทำทีเป็นโวยเนียน แต่มันไม่เนียนเขาจับได้ครับผม
เออ โอ้ ข้อมูลชัดเหรอครับ
เช่นเดียวกับผู้จัดการร้าน Lotus Express ครับ ระบุว่าลูกค้าซื้อกล้วยหอมนะครับ แพ็คหนึ่งก็ราคา สามสิบสอง บาท แล้วบอกว่าโดนแฮ็กเหมือนกันครับโอ้ย
อื้อฮือตังค์ สามสิบสอง บาทนี่นะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ย อยากจะบาทมึงได้อท่านนะครับผม
นั่น
ในวันนี้ครับ ในกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่าแชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัวครับเนี่ย มีกลุ่มแบบนี้ด้วยนั่นใน <laughs> ใน Facebook ก็มีนะ แชร์ประสบการณ์โดนหักเงินจากบัญชีโดยไม่รู้ตัว
อืม
ได้มีสมาชิกรายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่าล่าสุดนี้เพิ่งรู้ตัว หนูเพิ่งรู้งั้นครับ เพิ่งจะได้เช็คนะครับ เป็นบัญชีกรุงไทยอีกบัญชี มีแต่บัตร เอ ที เอ็ม ไม่เคยซื้อของอะไรทั้งสิ้นครับ มีแต่กดเงินสดอย่างเดียว นึกว่าจะรอดเหมือนกันครับ สรุปเมื่อคืนนี้โดนไปสองเด้งเลยครับ แล้วก็มีการติดแฮชแท็กนะ โปรดสังเกตผู้ให้บริการ Watch เหมือนกันครับ โดนถัดจากบัญชีแรกวันที่ สิบห้าทับสิบ ก็คือทับสิบทับหกสี่นะฮะ ก็คือ สิบห้า
เดือนนี้แหละ เดือนตุลา
ทับสิบ นี่ก็คือเดือนตุลา สิบห้า ตุลานะครับ ปี หกสี่ มาหนึ่งวัน และก็ถัดมาก็คือ สิบหก ตุลาอีกครั้งครับ ปรากฏว่าในภาพแคปหน้าจอธนาคารกรุงไทยระบุชื่อผู้ให้บริการเอกชัย Distribution ครับ หมายถึงห้างโลตัส เจ้าตัวอ้างว่าเห็นไหมครับ ว่าคราวนี้ไม่ใช่เว็บต่างประเทศนะ ที่บอกว่าเงินหายไปยอดหายไปนะฮะ บอกว่าเว็บเว็บต่างประเทศ รอบก่อนนี้ผมโดนเว็บต่างประเทศทั้งหมดครับ แล้วอ้างว่าบัตรไม่เคยใช้ใช้กดเงินสดอย่างเดียว แน่
อืม
สงสัยจะเป็นลูกบ้านชาวกลุ่มหน้าบ้านหน้ามึนนะฮะนี่ฮะ อย่างไรก็ตามได้มีคอมเมนต์จากบุคคลที่ระบุว่าเป็นผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาปางล้อนิคม จังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าได้ทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเปรียบเทียบกับใบเสร็จแล้วพบว่าบุคคลดังกล่าวได้เข้ามาซื้อของโดยสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ครับ
นะ
จำนวน หกร้อยหกสิบสอง บาท สินค้าที่ซื้อนะครับ เบียร์ครับ
โอ้โฮ ละเอียดยิบเลยนะ
เบียร์และขนมปังครับ
นะ
โดยมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด หากต้องการขอภาพสามารถขอมาได้เลยจัดให้เหมือนกันครับผม
อื้อฮือ
แต่ขออนุญาตไม่โพสต์ลงในกลุ่ม กลัวว่าจะผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับ ขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์จากบุคคลที่ระบุว่าเป็นผู้จัดการสาขาห้างโลตัสเอ็กเพรสสาขาแม่ฮ่องสอนทราวจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าทางร้านได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดและก็เทียบกับใบเสร็จพบว่าลูกค้าคนดังกล่าวได้เข้ามาซื้อสินค้าโดยสแกนจ่ายผ่านแอปกรุงไทยครับจำนวน สามสิบสอง บาทครับ โดยซื้อสินค้าคือกล้วยหอมแพ็คราคา สามสิบสอง บาท จึงอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบ อืม เป็นการตบหน้าฉาดใหญ่เลยนะครับผม
นะ หลักฐานชัดเลยแหละครับ
และเขาก็มีข้อความนะฮะ เดี๋ยว
อือฮึ
พันไปดูข้อความนะ ข้อความที่เขา เอ่อ พูดคุยกันนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ไม่ใช่เว็บต่างประเทศครับ รอบก่อนนี้ผมโดนเว็บต่างประเทศทั้งหมดเลยครับนะครับ และทีนี้คุณพี่ไปซื้อของโลตัสจ่ายผ่านแอปค่ะ มีผู้จัดการโลตัสเม้นข้อมูลของพี่ว่าไปซื้อของนะครับผม จ่ายของโลตัสหรือเปล่า ไม่เคยใช้ครับกดเงินสดอย่างเดียว สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการสาขา
มาแล้ว
ปางล้อนิคมทางเราได้ทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเปรียบเทียบกับใบเสร็จแล้วพบว่าคุณพี่ท่านนี้เข้ามาซื้อของโดยสแกนจ่ายผ่านแอปกรุงไทยจำนวน หกร้อยหกสิบสอง บาท โดยซื้อสินค้าคือเบียร์และขนมปัง จึงอยากจะอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกันนะครับ
นั่นไง <chuckles>
<laughs> และอีกคนหนึ่งบอกว่า <laughs>
เออนะ
โอ้ อีกคนนึงก็บอกว่าสวัสดีครับนะโอ้อันนี้คือเขาส่งไปแล้วนะครับผม
อืม
ผมมีหลักฐานนะฮะนะฮะแต่ว่าอันนี้คือขอขอดูได้นะครับเป็นการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดครับโอ้ครับผมและอีกคนบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันเป็นผู้จัดการโลตัสสาขาแม่ฮ่องสอนทาวทางเราได้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดและก็เทียบกับใบเสร็จพบว่าลูกค้าท่านนี้ได้มาซื้อสินค้าโดยผ่านแอปกรุงไทยจำนวนสามสิบสองบาทเป็นกล้วยหอมแพ็คราคาสามสิบสองบาทจึงอยากอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบค่ะนะครับ
ครับ อืม อา เอ๊ย นะ
โอ้โห
ทุกวันนี้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์มัน มันหลอกกันไม่ได้นะครับ
อือหือ
จะมาพูด
คือ
จะมาพูดว่ามันไม่ได้นะ
เรา
<chuckles>
เราไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร
เออ นะ
จะเป็นข่าวหรืออยากให้คนยอดกดไลค์แบบนี้เหรอกดแชร์แบบนี้เหรอ
มัน ครับต้อง ต้องไม่เผ็ดอะไรนะ อยากดัง
อื
<clears throat> อยากดังจัดให้
ม เออใช่ใช่ใช่
<chuckles> นะ
ฮ่า
มันหลอกกันไม่ได้นะครับทุกวันนี้นะครับ
เออ
มันหลักฐานมันทั้งภาพทั้งเสียงนั่นแหละนะครับ ชัดเจนมากเลย จะเอาสนุกไม่ได้แล้วทุกวันนี้
เออถ้าเผื่อโพสต์บอกว่าเออเกษียณอายุราชการแล้วไปซื้อบ้านที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนี่โอ้สุดยอดเลยนะคุณนพรว่าดีว่าพูดดีแล้วนะพอไปดูของจริงดียิ่งกว่าคุณนพรพูดแล้วโพสต์อย่างนี้เอออย่างนี้
ครับ อืม อันนี้ชื่นชมเลยนะ
เออน่าชื่นชมหน่อยแบบนี้ครับผมใช่ไหมเออดีกว่าไปหลอกให้คนอื่นเข้ามากดไลค์นะครับ
อืม
นะฮะอ้าวไปที่นี่เลยครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหน้ามีห้องเออมีลานจอดรถคู่ด้วยครับและก็เป็นการก่อสร้างโดยคุณภาพโดยคุณเกตนะครับ วงกบประตูใช้ไม้แคนเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับมีระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกันสามปีระบบไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบลสตราช้างสุกรคอตโต้ตราช้างครับในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสับถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะเข้าไปดูความคืบหน้าของโครงการที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า นะครับก่อสร้างด้วยวัสดุคุณภาพจาก เอส ซี จี ทั้งหลังครับ
ครับ ส่วนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ แนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดเลยนะครับ โคเวเขาออกแบบผลิตภัณฑ์สวยงามทีเดียวนะครับ สะดวกสบายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะครับ อยู่ในเครื่องเดียวกัน คุณผู้ฟังสามารถปรับอุณหภูมิได้เองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากรองน้ำเข้าตู้เย็นหรือว่าการน้ำร้อน แต่โคเวนี่ไม่ให้เพียบพร้อมทีเดียวนะครับ จำหน่ายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อน มีหลากหลายราคานะครับ คุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากได้เครื่องกรองน้ำโคเวไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ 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 สอง ครับ
หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถครับก็ไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสานนะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เป็น Major Change นะครับ เปลี่ยนทั้งภายนอกภายในและก็ตัวเครื่องยนต์ด้วย สามจุดศูนย์ นี้เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen ทู ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ภายนอกก็เปลี่ยนโฉมใหม่ภายในก็เปลี่ยนโฉมใหม่เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วประมาณ สอง ปีแล้วครับ ปรากฏว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นเมื่อกี้นี้ Major Change นะครับ ทีนี้เป็น Minor Change คือเปลี่ยนเฉพาะภายนอกกับภายใน แต่ว่าตัวเครื่องยนต์บล็อกเดิม ของเก่าว่าสวยหล่อล่ำล้ำยุคแล้วของใหม่สวยกว่าเดิมอีกครับโอ้
อืม
เดี๋ยวต้องเปิดเผยโฉมนะ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อเลือกขับรถทดสอบได้ที่ อีซูซุตามปากภาคอีสานสาขาวาริน และก็สาขาฝั่งเมืองนะครับ แล้วรวมทั้ง All New Mu X ตัวใหม่ด้วยครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกได้เพราะเขาจะเป็นการ Grand Opening พร้อมกันทั่วทั้งประเทศ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ